ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับ Huawei Mate ยี่สิบ X ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า Huawei Mate ยี่สิบ X เครื่องนี้ มาลองเล่นเกมต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นต่อเนื่องกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงปลายๆชั่วโมง feeling ในการ touch ของเขายังดีเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็มาดูแบตเตอรี่ด้วยเนาะว่าจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะเหมือนตอนที่แบบแกะเครื่องออกมาจากกล่องเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ดูได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน อาจจะไม่ได้เป๊ะมากเนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่อาจจะมีการเสื่อมลงมานิดนึงนะครับ แต่เราก็มาก็จะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเขาจะใช้แบตไปเท่าไหร่ในการเล่นเกมสำหรับการเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมเหมือนเดิมนะครับ เป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed แล้วก็ หน้าจอผมปรับตรงกลางหลอดแล้วกันนะครับ ส่วนการตั้งค่าที่เพิ่มประสิทธิภาพอะครับ ผมจะ ก็คือจะปิดไว้หมดเลยนะครับ จะไม่เพิ่ม จะไม่ประหยัด แล้วก็จะไม่ประหยัดขั้นสูงนะครับ ก็คือเอาแบบกลางๆ เอาแบบพอดีพอดีนะครับ ถ้าเราติ๊กเพิ่มประสิทธิภาพอะแน่นอน feeling ในการเล่นความเร็วอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีเพิ่มขึ้น แต่ว่า มันแลกมาด้วยการใช้พลังงานที่เยอะขึ้นเองนั่นเองครับผม แต่ว่าผมว่าแค่ธรรมดาเนี่ยก็พอแล้ว เพราะว่าได้ลองเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลื่นไหล smooth อยู่แล้วนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับผม ผมจะเล่น อาร์ โอ วี แล้วก็ พับ จี Mobile นะครับ ตัวนี้เสียงลำโพงเสียงดังกระหึ่มมากเลยนะครับ บอกไว้เลย อ้าวลืมครับผม มาเอารุ่นน้องเขามาจับนาฬิกาครับ ตัวนี้เป็น Huawei Nova ห้า ที นะครับ ได้รับเกียรติจาก Huawei Nova ห้า ที มาจับเวลาให้ครับผม โอ้โห ผมขอปรับเสียงขอเอาลงสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เล่น อาร์ โอ วี เนี่ยเสียงลำโพงมันกระหึ่มมากครับ สำหรับตัวตั้งค่านะครับ ผมก็จะปรับสุดทุกอย่างเท่าที่เกมจะมีมาให้นะครับ ก็คือปรับได้สุดทุกอย่างของเกมเลยครับนะตามที่เห็นเลย ก็ขอเล่นเป็นโหมดจัดอันดับแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าใครอยากดู การ test แบบเต็มๆนะครับ ก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ เพราะว่าในครั้งนี้จะเป็นการ test แบบต่อเนื่อง แล้วก็ดูแบตเตอรี่กันนะครับ ว่าเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เลยจะ ในช่วง ในช่วงเข้าเกมเนี่ยผมจะไม่ตัดแต่ว่าช่วงโหลดเกมอ่ะผมก็จะช่วงที่แบบเล่นเกมอ่ะผมก็จะกอไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามากจนเกินไปนะครับ feeling ในการ touch ครับ ลื่นไหล smooth ครับ ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ถามว่ามันใหญ่ไหมผมว่ามัน มันมันใหญ่นะ เจ็ดจุดสอง นิ้วเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่พอได้มาถือเล่นแบบนี้เนี่ย โอ้โห feeling อะครับ มาเต็มเลยจริงๆ เล่นได้แบบ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยครับ ยิ่งเล่น พับจี นะ โอ้โห แบบอย่างมันนะครับ แต่ว่าถ้า อาร์ โอ วี อ่ะ ก็จะติตรงนี้มันใหญ่ไปเนาะ เวลาเราจะแตะไอ้พวกตรงนี้ครับ skill ตรงนี้นะมันมันจะแตะยากหน่อย แต่ว่ามันก็ต้องใช้ เวลาครับ ใช้ความคุ้นเคยอ่ะ ถ้าได้ลองใช้งานแบบสักพักหนึ่งผมว่าคงชิน แต่ผมชอบเสียงลำโพง ชอบจอ มันมันสุดจริงๆครับ รุ่นนี้บอกบอกได้เลยว่าสุดจริงๆสำหรับ Huawei Mate ยี่สิบ X ผมก็แปลกใจนะ เอ้ยทำไมเปิดมาด้วยกัน สาม รุ่นใช่ไหมครับ มี Mate ยี่สิบ Mate ยี่สิบ X Mate ยี่สิบ Pro ก็แน่นอนแหละ พอเปิดตัวมาตอนแรกคนก็เล็งไป Mate ยี่สิบ Pro เนาะ เฮ้ย แต่พอมาสักพักหนึ่งเออ คนมาเล็ง Mate ยี่สิบ X ครับ เอาไปเอามา Mate ยี่สิบ X ขายดี แล้วก็ตอนนี้ ก็น่าจะมี ถ้ามีก็มีเป็นเครื่องค้างสต็อกแล้วกันเนาะ ก็ต้องลองดูตามแอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครเจอมือสองที่แบบราคาโดนๆ สภาพสวยๆนะ โอ้โห เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่แบบ หลายๆคนให้ความสนใจมาก แล้วก็เห็นคอมเมนต์มาว่าเครื่องนี้เนี่ยหายากมาก เขาบอกรุ่นนี้เนี่ยหายากมาก แล้วก็อยากได้มาก เขาบอก เราได้ของ rare มาลองครับผมรอบนี้ จอใหญ่มากครับ จอใหญ่ใส่ใจจริงๆ ใครชอบจอใหญ่เนี่ยผมว่าถูกอกถูกใจแน่นอน เอาไว้เสพคอนเทนต์ดู YouTube ดู Netflix เล่นเกมเนี่ยโอ้โหจุใจมากครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมบอกเลยมีเซอร์ไพรส์ครับสำหรับการ test แบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน ก็ อารมณ์ frame rate นะครับ อย่างที่ผมเคย test ให้ดูไปก็ ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด on หนักๆ ห้าเจ็ด ห้าแปด ประมาณนี้ครับ feeling อ่ะไม่ไม่มีสะดุดอยู่แล้วครับ ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้ว ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เล่นให้มันจบเกมก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดกลับมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเป็นการ test แบตเตอรี่แล้วก็เล่นแบบต่อเนื่องเนาะ เดี๋ยวถ้าช่วงปลายๆชั่วโมงใกล้จะครบหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมกลับมา ให้ดูแบบเฮ้ย feeling มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นช่วงฟาร์มนะครับ เห็นไหมปื๊ดปื๊ดปื๊ด อ่าสบายครับ ชิวๆเนี่ยเวลาจะแตะตรงนี้ใช่ไหมจะเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะแตะยากนิดนึงอย่างเงี้ยครับ มันต้องอาศัยความแบบ คุ้นชินไปสักพักหนึ่งอะครับเนาะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมแรกของเราก็ โอ้โหดาวผมลดอย่างต่อเนื่องเลยครับฝีมือกระจอกมาก เล่นมาได้สิบหกนาทีนะครับแบตเตอรี่ของเราเหลือแถมแถมแถมเก้าสิบเก้าครับใช้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอ่าอย่าเพิ่งตกใจครับเดี๋ยวรอดูให้มันครบหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกันว่าเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับก็รอดูครับรอดู ผมขอโหมดจัดอันดับต่อแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ก็คือ feeling ในการเล่นเนี่ยแบบสบายๆเลยครับ ความร้อนเนี่ยเล่นมาได้ประมาณ สิบหก กว่านาทีนะครับ ก็คุมความร้อนได้ดีมากๆครับ ขนาดไม่ได้ใส่เคสนะครับ ก็คือถือเล่นได้แบบสบายๆเลยครับ ในเรื่องของตัวระบบระบายความร้อนเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูตัวแบตเตอรี่กันเนาะว่าจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าครบหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด นาทีละ ก็ เก้าสิบเก้า อ่า โอเคครับผม feeling ในการ touch ก็ยังยังลื่นเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ติดมือเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวถ้าครึ่ง ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมตัดกลับมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ feeling ในการ เล่นของเรา โอเคครับผม ก็โอเคครับผม เกมที่สองเราจบไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็อะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้ เจอง่ายก็ง่ายไปเลยครับ เจอเก่งก็เก่งไปเลย ก็เกมที่สองเล่นไปเพียงแค่ประมาณ สิบ นาทีเองครับ ก็ฮะผมขอต่อ อาร์ โอ วี อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ พอจบเกมนี้แล้วค่อยไปต่อ พับ จี Mobile นะครับ ก็ให้ดูแบตเตอรี่หน่อยแล้วกัน เล่นมาได้ประมาณ ยี่สิบหก นาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบเจ็ด ก็ใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ถามว่าอึดไหม บอกได้เลยนะครับว่าอึดมากๆ เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์ครับผม เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ อาร์ โอ วี เกมที่สามครับ ก็มาดู feeling ในการโหลด หน้าตัว เลือกละครกันนะครับ ว่าเขาจะโหลดเป็นยังไงบ้างสำหรับเกมที่สามแบบต่อเนื่องนะครับ จะโหลดเร็วไหม โหลดทันเพื่อนไหมนะครับ ความร้อนบอกได้เลยนะครับว่าชิลๆครับ สบายๆ เห็นไหมครับ เร็วมาก ปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเลยครับ feeling ในการ touch เนี่ยยังดีนะครับ ยังดีครับ ยังดีเหมือนเดิม ก็โอเค ผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่สามก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาได้ครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นเกมช่วงครึ่งชั่วโมงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลังจากเล่นมาได้ สามสิบ นาทีต่อเนื่อง มาดูกันครับผม frame rate นะครับ อย่างที่ผมบอกไปอารมณ์ ห้าเก้า หกสิบ ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้เป็นช่วง โอ้โห โดนลุมครับ ถอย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  วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน เห็นไหมครับ มีบางช่วงบางจังหวะเด้งขึ้นไป หกสิบเอ็ด หยามกันนิดนึงครับ โอ้โห โอ้โห หนีไม่พ้นครับผม ก็ยังลื่นไหลยัง smooth นะครับ ปกติเลยครับ ความร้อนคุมได้ดีมากๆครับ ก็โอเคครับผม ตัดกลับมาครับ อาร์ โอ วี เกมที่สามเราจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นมาได้ สี่สิบ นาทีละ โอ้โห รอบนี้ ตัวเกม อาร์ โอ วี ผมได้เล่นเยอะถึง สาม เกมเลยเนาะ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยจบเร็วมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันครับ สี่สิบ นาทีแบตเตอรี่ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดู พับ จี Mobile ครับผม โอ้โห ดูรอยนิ้วมือผมเล่นแบบมันมาก พับ จี Mobile เริ่มที่นาทีที่ สี่สิบ นะครับ เรามาดูกันว่าอีก ยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาจะกินแบตเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบสี่ นะ ตัว พับ จี Mobile เนี่ยเดี๋ยวผมเร่งเสียงจนสุดเลยเพราะว่ามันจะได้แบบอารมณ์เนาะ ก็ อาร์ โอ วี เกมแรกนะครับผมเล่นไปประมาณ สิบหก นาทีแบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า ครับก็ใช้ไปหนึ่ง อาร์ โอ วี เกมที่สองเนี่ยเล่นไปประมาณ สิบ นาทีแล้วกัน เก้าสิบเก้า เหลือ เก้าสิบเจ็ด ก็ใช้ไปสอง แล้วก็ อาร์ โอ วี เกมที่สามนะครับเล่นไปประมาณ สิบสี่ นาที เก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบสี่ ก็ใช้ไปแค่ สาม เองนะครับก็ถือว่า ไม่ไม่เข้าไม่เข้าก็ถือว่าแบบโอ้โหประหยัดมากๆเลยเนาะก็คืออึดอึดอึดครับมาดูกราฟิกหน่อยแล้วกันกราฟิกนะครับปรับได้สูงมากได้ที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate ได้ที่สูงผมก็จะเล่นแบบปรับสุดแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นลื่นภาพแล้วภาพยังสวยหน่อยก็เอาประมาณนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะเอาปื๊ดๆเลย ก็ตามนี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมจะเล่นปรับแบบ เอาแบบคมๆเลยครับนี่เอาตามนี้เลยเนาะ ก็แน่นอนแหละว่าปรับสุดเนี่ยมันลื่นไหลมัน smooth อยู่แล้วครับไม่มีกระตุกเลยครับบอกได้เลย เสียงลำโพงเนี่ยกระหึ่มมาก ระหว่างเข้าเกมผมก็จะไม่ตัดนะครับแต่ว่าระหว่างเล่นตัว พับ จี เนี่ยผมขอกอไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปเนี่ยมันยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่า คอนเทนต์ที่เราจะ test กันในคลิปนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่เนี่ยเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ช่วงปลายๆชั่วโมงเล่นเกมมาต่อเนื่องเนี่ย feeling ในการเล่นยังลื่นไหมหรือว่ามีอาการหน่วงมีอาการกระตุก ก็ตอนนี้บอกได้เลยนะครับอาการยังดีครับผม ไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกอยากให้ดูกราฟิกครับโอ้โหทำออกมาได้แบบนะ ดูตู้ดูตู้คอนเทนเนอร์ครับรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ใบหวยนะครับ พี พี ศูนย์ ห้า คมมากๆครับ feel ก้อนหิน feel ต้นไม้ feel ท้องฟ้าโอ้โหดูหัวผมเนี่ย แบบนะโอ้โห มิน่าล่ะถึงแบบคน แบบตั้งตอนที่มันเปิดตัวมาแบบช่วงแรกๆเนี่ยแบบมีวางขายแล้วก็ ประมาณเดือนสองเดือนหน่อยๆเนี่ยมีคนขอให้ผมรีวิวรุ่นนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ผมไม่มีเครื่องนะตอนนั้นนะเอาจริงๆเลย บางทีงบเรามันก็ไม่ถึงเนาะถ้าจะให้ซื้อเครื่องที่แบบเฮ้ยเกือบ สามหมื่น มารีวิวแล้วขายต่อแล้ว แน่นอนแหละราคาขายต่อมันอาจจะไม่ได้ราคาดีสักเท่าไหร่แต่ว่าบางที เมื่อวิววิวแหละวิวเรามันไม่ได้เยอะแบบเป็นแสนแสนวิวทุกคลิปเนาะพอที่จะแบบว่าจะมาตั๋วเฉลี่ยเอาแบบ สิ่งที่มันขาดหายไปครับก็คือมันมันถ้าซื้อมา test มันก็คงเจ็บตัวเยอะอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะยังก่อนดีกว่าเอาไว้แบบรอจังหวะที่มันดีๆหน่อยแล้วกันแล้วค่อยไปสอยมาแล้วค่อยมา test ดีกว่า เอ้าผมผมนำเหรอ ใช่เหรอ ผม
မပေးမပိတ်တာဟုတ်ပါဘူးခင်ဗျာ။
โอ้โหภาษาอะไรก็ไม่รู้ ถ้าผมนำเนี่ยผมพาลงโพชิงกิเลยนะ เอาป่ะนี่โพชิงกิเลยครับโหโทษ มา โอ้โห ผมล้อเล่นครับ ผมไม่อยากตายเร็ว <laughs> ลงตรงนี้แล้วกัน ลงตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องลงหรอกโพชิงกิอ่ะ ลงไปก็ตาย ถ้าเป็นรุ่นที่แบบ เอ้ย ราคาไม่แพงมาก สี่ห้าพัน อย่างเงี้ย เออ อันนั้นพอ พอว่าอยู่ครับ แบบ พอซื้อมาแล้วเวลาขายต่อมันก็ มันก็ไม่ได้แบบตกมากจนถึงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แต่ว่าคน คนดูเยอะนะ ราคาที่แบบไม่ค่อยแรงอย่างเงี้ย สี่ห้าพัน โอ้โห คนดูเยอะมากครับ ผมพอใจมาก แต่ว่าถ้าตัวไหนที่แบบเป็นหมื่นเงี้ย บางทีวิวไม่ถึงหมื่นก็ ก็มีครับ มัน มันก็พอรายได้จาก YouTube จากโฆษณามามันก็ไม่ ไม่ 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 balance กันนะครับ เออ บางทีเรา เราก็ต้องเลือกทำเนาะ อันนี้คือเหตุผลของผมจริงๆนะครับ ถ้าใครที่ขอมาแล้วผมไม่ได้ทำให้บางที ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าขอมาแล้ว เอ้ย ไม่ ไม่ได้ทำรุ่นนั้นรุ่นนี้อย่างเงี้ย แต่บางรุ่นก็โชคดีหน่อย มีแบรนด์เขาให้ยืมเครื่องมา เราก็ได้ทำครับ แต่ว่าแบรนด์เขาให้ยืมมาผมก็ ก็รีวิวตามสไตล์ผมแหละครับ ก็ไม่ได้อวยมาก ก็อันไหนติก็ติไปเนาะ เขาก็รับได้แล้วก็คุยกันก็โอเค ดีลกันจบ แต่ถ้าแบรนด์ไหนที่แบบ พูดยากหน่อยก็ปล่อยปล่อยไป ชวบ ให้ดู feel บ้านครับ โอ้โห ดูหมวกกันน็อกผมครับ อย่างสวย ตอนนี้ได้แต่หมวกครับ อันนี้เป็น feeling ในการฟาร์มนะครับ ความร้อนเป็นไงบ้าง หลังจากเริ่ม พับ จี Mobile มาก็ ตัวนี้นะครับ อารมณ์ที่ผมได้เล่นเกม พับ จี Mobile อะครับ ความร้อนช่วงแรกๆจะมีนะครับ จะร้อนตรงตรงหัวตรงนี้ แต่พอได้แบบเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ความร้อนกลับมาเหมือนเดิมปกติเลยครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกัน เดี๋ยวผมขอ นี่นี่ผมอยากให้ดูกราฟิกรถครับ เห็นไหมครับ โอ้โห รายละเอียด ป้ายทะเบียนครับ ดูป้ายทะเบียน ดูล้อ ดูอะไรอย่างเงี้ย มันแบบปรับกราฟิกสูงๆครับ บาง บางคนเขาก็อยากได้ลื่นๆ ก็ไม่เป็นไร ก็ปรับกราฟิกให้มันลื่นๆ แต่ว่าบางคน เอ้ย มาเล่นเพื่อแบบว่าอยากจะเสพกราฟิก อยากจะดูความสวย ดู feel แบบบ้าน ดู feel ต้นไม้ เล่นแบบไม่ได้แบบอยากจะไอ้นี่มากครับเนี่ย ดู ดู ดูเงา ดูกำแพงครับ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือการเล่นแบบช่วงจะไปปลายชั่วโมงแล้วเนาะ ก็คือประมาณช่วงนาทีที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก เนี่ย มันก็ต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องบอกว่า พับ จี Mobile ยังเล่นได้สบายๆครับผม ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยครับ ในเรื่องของความร้อนอ่ะ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าความร้อนมันจะร้อนตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ drop แล้วครับ ความร้อน drop แล้วปกติแล้วครับ อยากให้ดู feel โอ้โห สวยจริงๆครับ เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยครับเห็นไหม ลื่นไหล smooth ปัดซ้ายปัดขวาหน้าจอใหญ่โอ้โหแบบสะใจมากครับเสียงลำโพงกระหึ่มมากนะเหมาะจริงๆครับรุ่นนี้เนี่ยเหมาะเอามา เล่นเกมมากแต่ถ้าใครมือเล็กๆก็ต้องพิจารณานะครับ ถ้าใครมือใหญ่ชอบจอใหญ่เนี่ยก็จัดไปเลยครับ โอเคแน่นอนแต่ถ้าใครมือเล็กโอ้โหถือลำบากแน่นอนครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยก็มีน้ำหนักพอสมควร ก็เลือกตามการใช้งานแล้วกันเนาะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมตัดกลับมาให้ดูอีกทีนึงว่า แบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะมารอลุ้นกันครับ บอกได้เลยครับผมว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน ก็โอเคครับผมตอนนี้เล่นมาได้จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า feeling ในการ touch ความลื่นไหลความ smooth ของเกมอะไรต่างๆยังมีมาเหมือนเดิมเลยครับในเรื่องของความร้อน <laughs> ผมขับวนซ้ายวนขวาในเรื่องของความร้อนคุมได้ดีมากๆครับสำหรับการเล่นเกมต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมง ก็ขออนุญาตหยุดก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยผมอยากให้ดูกราฟิกครับสวยมากๆเห็นไหมครับ ดูดูเหมาะดูเงาตรงหมวกครับแบบ แบบโอ้โหสุดยอดมากๆจริงๆครับใครชอบจอใหญ่ๆชอบภาพสวยๆนะครับปรับสุดแบบ ปรับสุดแล้วยังลื่นนะครับโอ้โห Mate ยี่สิบ X ตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่รู้จะพูดยังไง เห็นไหมครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปสรุปให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอหาที่หลบก่อนแล้วกัน นอนไปเรา ก็แบตเตอรี่นะครับเหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมงนะครับใช้ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามผมว่ามันอึดไหมมันอึดมากๆเลยนะครับทำไมถึงตอบว่าอึดเพราะ ซี พี ยู เป็นตัวแรงหน้าจอใหญ่กราฟิกสวยความร้อนเนี่ยคุมได้ดีมากๆความลื่นไหลความ smooth มีแต่ว่ากินแบตเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอึดมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่แบบไม่ไม่ได้เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องออกมานะครับเป็นเครื่องที่ใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งแต่ว่าเฮ้ยตัวคุณภาพแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับผมสรุปได้ดังนี้นะครับ อาร์ โอ วี เกมแรกเนี่ยเล่นไป สิบหก นาทีแบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า ก็ใช้ไปหนึ่งนะครับ อาร์ โอ วี เกมที่สองก็เล่นไปประมาณ สิบ นาที เก้าสิบเก้า เหลือ เก้าสิบสอง เอ้ย เก้าสิบเก้า เหลือ เก้าสิบเจ็ด ก็ใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อาร์ โอ วี เกมที่สามเล่นไปประมาณ สิบสี่ นาที แบตเตอรี่จาก เก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบสี่ ก็ใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้าย พับ จี Mobile นะครับ เล่นไป ยี่สิบ นาทีแบตเตอรี่จาก เก้าสิบสี่ เหลือ แปดสิบเจ็ด ก็ใช้ไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวกราฟิกของ พับ จี Mobile เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สวยแล้วก็ต้องต้องใช้อะไรต่างๆในการประมวลผลเยอะเนาะเพราะว่ามันดูแบบไฟล์มันใหญ่กราฟิกคมสวยมากๆอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบหก เอ้ย สิบสี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่าที่เราหยุดเมื่อกี้มันแค่ แปดสิบเจ็ด เนาะ ก็ต่อให้แล้วกันนะครับ ก็ใช้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอึดมากๆครับสำหรับตัว Mate ยี่สิบ X ตัวนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ